สวัสดีครับผม ไปถอยถอย
นี่คุณแม่ว่านั่น
นี่คุณแม่
ให้คุณแม่ถ่ายรูปให้ นั่น
เอ้ย
พวกหมานพ่อนะวะ
ขี้หูกระจาย ขี้หูก็เต้นบุ๊บบุ๊บเลยไหม
อืม
เออครับช่างเอียวครับ รถรอรถรอ
เออเออ
ช่างเอียวครับเป็นผู้ สายโหด
เบิ่งครับบักแซมมันสิไปเฮ็ดหยัง
ดอก
ว่าแล้วไผคือครับ โอ้ ลิงครับนั่นไปให้ลิงขับรถ หยุดไปให้ลิงขับรถ ไปให้ลิงขับรถ เพื่อให้ลิงขับรถอย่างสั้น รถพังเบิ้ลให้ลิงขับรถนั่น
สี่ปากอยู่นะ
อืม
ยังยัง ยังไม่ออกอีก
เจ็บแล้ว โอ้
อ่า
ย
เขาให้เขาดันด่าให้บ่น่ะ
ไม่แตกไม่หักไม่ขาดไม่ใช่ช่างเอี่ยวครับ เออ
โอ้โหใช่ไหม
เออโหดใช่ปะ
โหแท้
ยังวะ
คือโหดเลยวะฮะ
ไม่เป็นยัง
บอกอย่าให้กูเห็นหน้านะ
มันว่าไป
จัก ว่าเสร็จ
โอ้ หยังวะ
จักงงเหมือนกัน มึนเติบ
เจ้าเราไปว่าหยังมันหรือเปล่าดิ
โอ้ได้ว่าอย่างได้ว่าอย่าง ไม่อยากผู้สาวมันหรอ
เออ
ฮะ อยากผู้สาว โอ้เสียตรงก็ว่าอีก คนเด็กน้อยท่าตีมัน นี่ครับพี่ต้อมทำไมต้องถือนะไว้ด้วย
เดี๋ยวคนหาเรื่องครับ
<laughs>
เดี๋ยวนะผมแซม
แซมไปกันช่างเดียวแล้ว
ไปแล้ว
เฮ้ยใครเดินเหยียบขี้
ครับ
ดีแล้วหาไทยเมียจะคล้องนั่นน่ะ
เดินเหยียบขี้
ยัง
เจอช่างเดียวขาโหดเข้าไปเป็นไงล่ะ
ยัง
โอ้
ทงมาช้าๆก็ได้ทงเลยรถเราอ่ะ ยุบหมดกระบะ
รอรอให้ตรงไม่ต้องรีบมานะ แจ้งรถติดอยู่แถวนู้นเหรอ
เอ้ย
เฮ้ย
นี่ถ้าเป็นไม้
นิดหน่อย
ไอ้ทง
รถกูเป็นปูนแน่นอนเลย
ทงอยู่ไหน
นู้นนะเอาคันม่วงๆนะมา
ตรงไม่ต้องรีบมาแล้ว
ไม่ใส่ได้เยอะดิรถเจ้ายักษ์อ่ะ
เออกระบะใหญ่อ่ะ
พี่วุฒิ
ใส่หมดเลยแหละเนี่ย
รถเจ้ายักษ์ใส่ไปทีเดียวหมดเลยได้นี่
ใช่ใช่พี่ใช่
ไอ้บอยพี่โกแล้ว ไอ้บอยไปทียังไม่มาเลยอ่ะ
เอา เทพเจ้าหอยเทพเจ้าหอย
เขาเรียกว่าเทพเจ้า
เจ้าหอย เดี๋ยวไปหาเรื่องหอยปรึกษาบอยร้อยเมีย
น่าจะกินเหล้าขาว
ปรึกษาทอทง
ไหนอ่ะ ไหน
คือบทสงสารเขาเนี่ยเบื้องนั้นเขาใส่แก๊บแต่ไอ้เกือบแต่ไอ้นั่น
เฮ้เฮ้เฮ้นี่เดินไปนำเนี่ยแม่เป็ดลูกเป็ดเดินนำ
อาจารย์ฟุ้ง
โอ้ยอย่างโดน
วัยรุ่นครับ เสียวุฒิ
นี่จะเป็น
นี่
ตามเกาะติดสถานการณ์เลย
รถใหม่ปาก
งามเด้
แต่ถ้าเป็นรถทีมงานก็นี่ใส่นะคึมลืมแล้วไม่สนใจ
แม่หานั่งร่มดีกว่ามั้งเรา
โอ้
อ่า เดี๋ยวช่างเดี่ยวไปไปกินให้นมเลย
เจอ
เจอพลังแปดที
แปดอีแปดอีคุยไปครับ น่วมเลย น่าจะไปเทแถวๆนี้แหละเพราะว่าไปแป๊บเดียวก็กลับมาครับ
ลูกใครลูกบอยแล้ว ลูกจะบอยอ่ะ หน้าตาเอาเรื่องเลย
อยากเจอหน้าเลย แม่โหดจริง กูก็หลายเที่ยวอยู่นี่ สงสัยต้องไปสตาร์ทนอน
คันนี้
แกไม่แกไม่เกลี่ยขมเลยถมเลยเนาะ เล็กๆน้อยๆเนี่ยนะ
เขาเขาบอกว่ามันไม่ดีเลย
เดี๋ยว
เขาจะตาร์ทออกให้
คันนี้บอกไม่รู้พี่แกบอก
อันนี้เหรอ
ล่าสุด
ซูเปอร์ เอ็กเอ็ม
พี่โอขับรถอะไร
ขับไปทั่วเลยตอนนี้
ขับไปทั่วเลย
รถขายไปแล้วขายหมดไปทั่วแล้ว
ขับไปทั่วเลยครับ
ขับไปทั่วเลย
ตัวโดด ไม่ประจำตำแหน่งสักคันเลย
ซ่อมรถไปเย็นซ่อมรถอะไรตอนนี้ <laughs> เสร็จแล้วเหลือแต่รันแค่นั้นแหละเดี๋ยววันนี้ก็ไปสตาร์ทรัน
คันไหน
ไว้ทงแล้วเสร็จแล้ว
เอาทำเองเนี่ย
ให้ช่างเก่ง
อ๋อ วันนี้ทำเองเลยครับกี่รอบแล้ววะพี่แกทำกี่รอบแล้ววะ
รอบนี้รอบสี่
รอบที่สี่แล้วโอ้
แต่ครั้งนี้น่าจะนานหน่อยเพราะว่าแกะล่างหมดเลยทุกอย่าง
เออ
ล้างหมดเปลี่ยนปอกเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแบตเปลี่ยนอะไรใหม่เลย แต่ที่แรกสตาร์ทติดแล้วตอนนี้น้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้น ก็เลยได้แกะอีกรอบตอนนี้ขึ้นปกติแล้ว
เป็นไร
เป็นปะกินตัวเดียว ปะกินปั๊มน้ำมันเครื่อง
อืม
ต้องใส่บางๆ
อืม
หนังสือพิมพ์ตัดไก่
อ๋ออ๋อ
เออไม่งั้นถ้าถ้าหนาเกินไม่ขึ้นไม่ขึ้นอีก
อืม
บางเกินก็สีเสื้อในอีก
อืม
เล่นตัวนั้นตัวเดียวกันนั่น
เขาว่ามันทำยากยากจริงไหม
พวก เจ โอ
นี่
ถ้าดีร้อยเก้าห้าเล่นร้อยเก้าห้าแล้ว ตระกูลสองร้อยกว่ามันซ่อมยาก
อืม ซ่อมขึ้นยากเนาะ
แต่เห็นพี่เทแพบอกมีช่างหนึ่งซ่อมเก่งแต่แพงอยู่
อืม
อยู่บ้านปงสะเดา เส้น จะแย้มเลย
อ๋อเนี่ย
เออมันจะมีอู่หนึ่งอยู่ขวามืออันนั้นซ่อมดี
อืม
พ่อก็ทำคนเดียวไง เพราะว่าเสียแพแกไปทำมาแล้ว
เสียบอยร้อยเมีย
โอ้คงต้องแก่แล้วแก
มีปัญหาเรื่องหมีปรึกษาเสียบอยครับ
โอเค มันไม่มีงานผมวิ่งแล้วครับโอเค ยังไม่มีรถขับเลย นี่เดี๋ยวไปขับรถไถหนึ่งร้อยธงเสร็จแล้วเนี่ยตกงานอีกแล้ว
ตกงานไรครับไม่โคไง
โคงานมีที่ไหน แค่พอมาขับไอ้บัคที่หลังบ้านมันมันเบาเบาร้อยสี่แล้วเบาก็ดีกัน
อืม
โอ้พอไปขับไอ้ไอ้มาร์คทูเมื่อเช้า ไม่เป็นเลยแข็ง
จานโอครับ หมดหมดรถขับแล้ว หมดรถประจำตำแหน่งแล้ว
รอรอฤดูกาลใหม่
ก็นี่ไงขับเทรลเลอร์ไง
รอไฟเตอร์ รอฟูโซ่ ต่อใหม่
ยางยางยางพันนี่
โอ้ไม่เอาหรอกยางแปดเอาดีดีดีเงี้ย ยาก เล็ก
เอาสูงเนาะ
เออใหญ่ด้วย
แต่ว่าเจอหนืดๆมันได้เปรียบเขาเด้
ดินทรายกับสิคือกันแหละ
แต่
อ้าวสวัสดีครับ
ไปกินลงท่านเขา
เดี๋ยวจะได้เนี่ยใช้ ยกบล็อกให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หาหมองนอนกันคุณวู้
ผู้ใดคนมากผู้หนึ่งเอาลงมา กูบ่ใส่เหล็กมา เขาบ่ให้
นี่ไปกินเขาไปสั่งของเขา ไม่สั่งตามร้านตามร้านก็
ใส่ใส่เหล็กใส่เหล็กก็ลงแล้วครับเหล็กไปขึ้น
ใส่มาเฮาก็ต้องยกลงคือเก่าแม่นโอ้ เอาไมโครหิวลงนี่
ใส่สเตนสอน
โอ้ยกลัว เฮาก็ต้องขนลงจากอันนั้นอีกเอาไป
เออต้องลงผลิตให้เขาอีก
เอาเอาอันนั้นไปขึ้นเขาอีก
จากแล้วบ่ได้ใส่มาไม่อยากกลับบ้านคนลงเอง
<laughs> ใส่กระจออะไรนี่ที่ไหนก็สั่งก่อนเนอะ
ว่าไปแย่แล้วไอ้สลิงผูกไว้เสานี่ครับ
อ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ข้างหน้าก็เดินหน้าไปเลย